รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางช่องททบ5ทุกเช้าวันเสาร์เวลา 5:30 นะคะค่ะวันนี้น้องจิ๊บนะคะก็ได้อยู่ที่วัดธงไทยารามนะคะตำบลห้วยเกตอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะคะค่ะวันนี้น้องจิ๊บนะคะได้อยู่ท่านวัจกรนะคะ คุณอำนวยนะคะคุณเกรียงไกรนะคะเดี๋ยวน้องจิ๊บจะสอบถามภายในวัดนะคะว่าจะมีงานอะไรบ้างนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่อำนวยคุณพี่เกรียงไกรสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอยากทราบว่า ภายในวัดธงไทยารามเนี่ยที่จะถึงจะมีงานอะไรบ้างคะ
ก็จะมีงานประเพณีนะ
ค่ะ
งานประจำปีนะจัดทุกปีก็คือประเพณีปิดทองไหว้พระ
ค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในทุกๆปีนะครับก็อยากจะให้บรรดาพุทธศาสนิกชนคนที่มีจิตศรัทธาอยู่ในบวรพุทธศาสนาเนี่ยได้มีโอกาสทำบุญเพื่อเสริมบารมีให้กับตนเองกับครอบครัว
ค่ะ
นะที่จะเป็นการทำบุญต้นปีไง
ค่ะมีงานนี้จะมีภายวันที่เท่าไหร่คะ
นะ ก็มีตั้งแต่วันที่30นะครับธันวาคมจนถึงวันที่2มกราคม นะครับก็เป็นเทศกาลที่อยู่ระหว่าง
ค่ะ
นะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พอดี
ค่ะก็วัดธงไทยารามนะคะก็จะมีสาระดีๆนะคะมีกิจกรรมดีๆทางพุทธศาสนานะคะมาฝากท่านผู้ชมนะคะและภายในวัดธงไทยารามนี่จะเป็นไปมายังไงเดี๋ยวให้ท่านไวยาวัจกรทั้งสองคนนะคะพาน้องจิ๊บนะคะเข้าไปกราบพระนมัสการพระอาจารย์กันเลยค่ะไปเลยค่ะ
ครับเชิญครับ
ไปเลยค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชน ผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่าน อาตมาภาพพระครูวิวิทวัชชัยด็อกเตอร์ เจ้าวาดวัดธงทยาราม ขอมาประกาศเชิญชวนญาติโยม สาธุชน ทุกคนทุกท่านมาร่วม งานประเพณีปิดทองไหว้พระ บูชาครูประจำปี ของวัดธงทยาราม ซึ่งในการจัดงานในครั้งนี้ เริ่ม ตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ถึงวันที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2566 ดังนั้นก็ขอเชิญชวนญาติโยม มาร่วมงานปิดทองไหว้พระ ประจำปีนะของวัดธงทยาราม ซึ่งวัดธงทยารามก็จัด เป็นประเพณีทุกปี ที่จะเชิญชวนญาติโยมพุทธศาสนิกชน มาร่วมงานบุญปีใหม่นะเพื่อเป็นการ สร้างบารมีนะสำหรับตัวเรา ในการจัดงานในครั้งนี้เพื่อหา ทุน ในการก่อสร้างศาลาอเนกประสงค์ ซึ่งตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ยังไม่แล้วเสร็จ นะเพราะว่าเริ่มสร้างมาตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมานะจนนี้ก็ขึ้นโครง เสร็จไปแล้วประมาณ 30% แล้วก็บูรณะซ่อมแซม ห้องปฏิบัติธรรมที่ ชำรุดทรุดโทรม นะให้คงสภาพเหมือนเดิม นะเพื่อเป็นการอนุรักษ์ ความเป็น โบราณสถานเอาไว้ให้กับ รุ่นหลังได้ เข้ามาเที่ยวชมและได้ศึกษา นะดังนั้นก็ขอฝากญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน นะมาร่วมงานบุญกันนะงานประจำปีปิดทองไหว้พระของวัดธงไทยารามนะเพื่อที่จะได้ เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวของเราเองในช่วงเทศกาลปีใหม่ แต่อาตมาภาพในนามของประธานสงฆ์ ก็ขออนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจทุกท่าน นะที่เป็นสะพานบุญ นะช่วย กระจายข่าวสารงานบุญของทางวัด ในท้ายที่สุดนี้ ก็ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณของพระพุทธเจ้ามีคุณของพระธรรมเจ้า มีคุณของพระสงฆ์เจ้ามีคุณของบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ด้วยบารมีธรรมหลวงพ่อปังจักรวโรอดีตเจ้าวาด หลวงพ่อจุนพุทธรกิตโต หลวงปู่ดูพรหมปัญโยเป็นที่สุด ขอจงมาประสิทธิ์ประสาทพรให้ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภละ ปฏิภาณธนสารสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ สิ่งใดที่เป็นไปด้วยโทษขออย่าบังเกิดมี สิ่งใดที่เป็นคุณงามความดีความสำเร็จขอสิ่งนั้น จงพันสำลิดผลจงพันสำลิดผล จงพันสำลิดผลแด่ญาติโยม สาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร